ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกันที่เกาะช้างกัน ตอนนี้ก็ถึงที่จังหวัดตราดแล้วแหละ กำลังจะไปที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะ เขาจะมีทั้งหมด 2 ท่าเรือ ก็จะเป็นอ่าวธรรมชาติกับเซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเราต้องไปขึ้นกันที่อ่าวธรรมชาติ เพราะว่ามันจะใกล้กว่า แล้วก็มีเรือออกมากกว่าด้วย ถ้าเกิดใครที่จะมาเกาะช้างนะคะ เมย์แนะนำว่าให้ไปดูว่าเที่ยวเรือมันมีออกตอนกี่โมงบ้าง ทั้งตอนไปแล้วก็กลับนะคะ คือ search ได้เลย มันจะมีแบบอัปเดตอยู่บ่อยๆ คนดูดิสิวขึ้นแบบหนักมาก อาจจะแบบ น่ารำคาญใจในคลิปนี้นิดนึง ตอนนี้นะคะกำลังต่อคิวกันซื้อตั๋วเพื่อขึ้นไปบนเกาะนะคะ ซึ่ง hotel อยู่ตั้งตรงนู้นดีนะที่มาไว ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตารางบอกเลยว่าขาไปมีรอบกี่โมง แล้วก็ขากลับมีรอบกี่โมงก็จะเป็นประมาณตามนี้เลย เราจะไปรอบ บ่ายโมง 45นะคะ แล้วก็ค่าเดินทางก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นราคาไปกลับนะคะ ขาไปก็คนละ 80 บาทค่ะ กลับก็ 80 บาทก็ 160 อันนี้ก็จะมีค่ารถหรือว่าค่ามอเตอร์ไซค์ด้วย เย้ ขอให้บุญบารมีในครั้งนี้ จงสถิตแก่เจ้า ให้เจ้าติด <laughs> หิวเหรอ ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เรามาพักกันที่ awa KohChang นะคะ เมย์มาทั้งหมด 6 คน ก็จะแบ่งเป็น 2 ห้องห้องละ 3 คนนะคะ แล้วก็เพิ่มเตียงเสริมเอาสำหรับห้องที่เมย์พักจะเป็นห้อง deluxe นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมา room tour ให้ดูว่าห้องเป็นยังไง แต่ห้องก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลย อันนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้วางรองเท้า แล้วก็สามารถเลื่อนอันนี้นะคะ เพื่อเอามาปิดแบบนี้ได้ ตรงเข้ามานะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆอันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำส่วนตรงนี้ก็จะมีกระจกขนาดใหญ่มากๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้สามารถวางของได้แล้วก็มีโถส้วมอยู่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นอ่างล้างหน้า แต่ว่าจะมีแค่อ่างเดียว เข้ามาข้างในตรงนี้ก็ จะเป็น rain shower นะคะ แต่ฝั่งนี้ตรงอ่างก็จะมีเป็นมูลี่แบบนี้นะคะ สามารถเก็บได้ใช่ไหม โอเค มืดอยู่ พอออกมาจากห้องน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าก็จะมีเป็นผ้าคลุมให้ตรงนี้ แล้วก็มีร่มมีไม้แขวน แต่ไม่รู้สึกไม้แขวนน้อยไปหน่อย มีตู้เซฟ แล้วก็จะมีถุงเอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ส่งซักได้ มุมข้างๆนะคะ ก็จะมีเป็นตู้เย็น อันนี้ไม่รู้ว่ากินได้มาแค่ไหนอะมีกาแฟ มีกาน้ำร้อน มีน้ำเปล่าให้ มีขนม แล้วก็เรทราคาน่าจะประมาณนี้นะคะ และฝั่งนี้นะคะก็มีกระจกใหญ่มากอุ้ยชอบอะชอบตรงนี้ที่สุดแล้วกระจก
เห็นทั้งตัว เอาไว้แบบดู
ไม่อยากที่บ้านมีเป็นแบบนี้อะเป็นกระจกแบบ กว้างๆ ส่วนตรงเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเตียงนอน ซึ่งเตียงนอนก็อย่างที่บอกไปว่าเมย์มี extra bed เสริมมาด้วยตรงนี้ แต่ว่าเตียงของเขาจริงๆอะก็ใหญ่มาก คือลองไปนั่งดิ
ก็น่าจะได้ประมาณ4คนเลยเอาจริง
เรานอนกันได้4คนเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวี แต่ว่าทีวีอะเล็กมาก น่าจะแบบ 24 นิ้วประมาณนี้ไหม32 อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งสำหรับนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือ มีระเบียงออกไปได้ด้วย วิวก็จะเห็นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ และมีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปนอนตรงนั้นอ่ะ ในเมื่อข้างนอกก็มีที่นอนดีๆอ่ะ <laughs> วิถีคนไม่มีใครถ่ายรูปให้ ตั้งเวลา ตอนนี้กำลังรอรถกอล์ฟมารับนะคะ เพื่อที่จะไปที่รถกันทริปแรกสำหรับวันนี้เดี๋ยวเมย์จะไปที่ The Splash เกาะช้าง คือเป็นโรงแรมเครือเดียวกับ awa kohchang เนี่ยแหละ ตรงนั้นนะเขาจะมีเป็นชายหาดส่วนตัว แล้วก็จะมีเป็นสวนน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่พักที่ awa หรือว่าเดวาจะสามารถไปเล่นที่ The Splash ได้ แต่ว่าจะมีค่าเข้าไปเล่นอ่ะคนละ 600 บาท ผู้ใหญ่ 600 บาทนะคะ แต่ถ้าเด็กกับเมย์จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่พักใน The Splash เลยอะก็จะสามารถเล่นน้ำได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ใน awa หรือเดวาต้องเสียค่าเข้าคนละ 600 นะคะ ง่วงมาก ฟังว่างอ่ะ อันนี้นะคะ The Splash เกาะช้างก็ห่างจากที่ awa ประมาณ 3 นาที อันนี้จะเป็นหน้าตาของสระน้ำนะคะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีเป็นที่พักด้วยเผื่อใครที่อยากที่จะพักแล้วก็พาครอบครัวมาพักก็ไปพักที่นี่ได้ ทุกคนคือตอนเนี้ยคือสิวบุกหนักมาก อันนี้คือเพิ่งขึ้นเมื่อวานนะ ไม่รู้ว่าทำไมเวลาไปเที่ยวทีหนึ่งอ่ะ มันจะต้องแบบมีอะไรขึ้นมาตลอดก็ไม่รู้ ร้านแถวนี้คือแบบเงียบมาก ไม่มั่นใจว่าเขาปิดชั่วคราวหรือว่าปิดถาวร
ส่วนใหญ่จะปิดวันจันทร์แล้วก็เปิดวันอังคารถ้าดูตาม Google Map อะนะ
ใช่เพราะว่าเขาไอ้นี่ไงทำงานหนักเสาร์อาทิตย์แล้ว
อ่าใช่เสาร์อาทิตย์หนักแล้วก็เหมือนหยุดวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่อยเริ่มเปิดใหม่อะไร
วันที่มาวันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 13 ถึง 15 ธันวา ก็จะมีความแบบเงียบๆนิดนึง เรือที่ข้ามฟากมา ก็ ไม่ได้คนเยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็มีคนนะ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีแบบคนเยอะเท่าไหร่ ถึงแล้วนะคะ The Splash ก็จะมี feel แบบ loft ๆนิดนึงสำหรับการตกแต่งของเขานะ
เดี๋ยวรอป๊าป๊า หนาวมาก โอ้ย โอ้ย
วันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับประเด็นคือตอนนี้GoPro คือตุยเย่ไปแล้ว ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร แล้วก็พรุ่งนี้จะไปดำน้ำกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายใต้น้ำหรือเปล่า เพราะว่าเปิดไม่ติดมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำต่อกันที่โรงแรมเมื่อกี้สนุกมากเผื่อใครสนใจก็เป็นที่ The Splash เกาะช้างก็สามารถมาพักที่นี่แล้วก็จะได้เล่นที่นี่ฟรีเลย แต่ถ้าเกิดใครที่พักเครือเอวาหรือว่าเดวาต้องเสียค่าเข้าเป็นผู้ใหญ่ 600 บาท แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้พักพวกนี้เลยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเล่นที่สวนน้ำนี้นะคะ
โหดูสีในนี้ดิ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ขอถ่ายคลิปหน่อย ขอถ่ายคลิปหน่อย หนูเล่นอะไรที่มันเป็นของญี่ปุ่นอะ มดทำไมเนี่ย หนูตั้งกล้องเอาไว้ถ่าย
ที่นี่เขาก็จะมีนวดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือราคาเฮ้ยไม่แพงเลยนะเนี่ย1ชั่วโมง250แล้วก็นวดไทยมหัศจรรย์นี่คืออะไรไม่รู้400นวดศีรษะอะไรประมาณนี้เฮ้ยสนใจนวดน้ำมันอะ300ยังถูกมาก คือที่นี่เขาไม่ได้มีชายหาดนะคะทุกคนแต่ว่าที่ยืนอยู่ณตรงนี้อะคือเขาสร้างเป็นชายหาดเทียม
ชายหาดเทียม
ขึ้นมาใช่ไหมเทียมก็เพราะว่ามันเป็นทะเลแบบที่มีโขดหินอยู่แบบข้างๆอะเก็ตปะเขาไม่มีชายหาดแบบชายหาดจริงๆเขาก็เลยสร้างชายหาดเทียมตรงนี้ขึ้นมาคือสามารถมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ไม่เผ็ด
เอาให้ชิม
อันเดียวพอ แล้วจะมีเป็นซาลาเปานะคะ แล้วก็ขนมจีบฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรดาของทอดนะคะ ก็จะมีชีสตรงนี้ด้วย อันนี้ก็กุ้ง อันนี้ปลาหมึก อันนี้หอยตลับเหรอ อันนี้หอยหวาน หอยแมงภู่ เฮลโหลปลาตัวใหญ่มาก
ไม่ได้เอาหมูเอากุ้งมาเลยอ่ะ ได้มันเขาเอามาหนูไม่ได้รีบเนาะ รีบยาก
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องอยู่กับหน้าสดๆของดิฉันไปก่อน วันนี้เราจะไปดำน้ำกันเมย์ก็แบบไม่อยากแต่งหน้าเพราะว่าเวลาโดนน้ำทะเลหรือน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบสะสมอะความแบบนู่นนี่นั่นสะสมที่หน้าก็เลยคิดว่าไม่แต่งหน้าดีกว่าค่ะเป็นแค่กันแดดเท่านั้นบริการของเรือดำน้ำอะเขาจะมารับมาส่งเราที่โรงแรมเขาบอกว่าจะมารับประมาณ9โมงแต่ว่าให้ standby ที่ล็อบบี้ประมาณ8โมงครึ่งตอนนี้ประมาณ7โมงเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อนคนรู้เปล่าว่าวันนี้อากาศ24องศาตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ว่าทำไมเย็น
24มันเย็นมากมันแบบมันอากาศดีแต่ว่าเดี๋ยวก็ร้อนเพราะว่าแดดเริ่มมาแล้วแบบ แดดร้อนแน่ๆเนี่ยสิวขึ้นหนักมากเลยทุกคนมันแพ้แบบแพ้แมสช่วงนี้ อันนี้คือกันแดดที่ซื้อมานะคะ เขาเขียนเลยว่าปราศจากสารที่ทำลายปะการังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หลักฐาน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดำน้ำกันนะคะ ร้อนมากจะอ้วก มีความมึนๆนิดนึงดีที่กินยาแก้มึนมาก่อน หนูไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ยชิลมาก ดูตาหนู เราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวเดินไปสุดปลายสะพานเลยนะครับ
เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปใน ซอยตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลาคาแล้วก็ท่าเรือจอดอยู่ข้างใน อันนี้เมย์ขึ้นมานั่งข้างบนชั้น2ของเรือนะคะ เขาจะมีทั้งหมด2ชั้น เมย์จองกับ ของอันดามันอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้ เมย์ไปจองที่งานไทยเที่ยวไทยเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ได้ตกคนละ570บาท ไปหลายๆเกาะก็จะมีเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั้น <laughs> คือจำไม่ได้จริงๆว่ามีเกาะอะไรมั่งเกาะอะไรมั่งวะ ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่หลักๆก็คือไปดำน้ำเลยทั้งวันไม่ได้มีโมเมนต์พิเศษอะไรในวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือ GoPro เราพัง อาจจะไม่มีคลิปที่กำลังดำน้ำอะไรอย่างนี้อยู่ คือเสียดายมากไม่อยากถ่ายรูปคู่กับปลาจำได้ตอนนั้นถ่ายรูปคู่กับปลาที่กระบี่มาแล้วมันสวยดี
พังไปตอนช่วงที่เราไปเล่นน้ำเมื่อวาน
ใช่
คนนี้นอนมานี่ หลับตลอดทาง
ตอนแรกก็ไม่มึนไงแต่พอนอนปุ๊บแล้วมันก็
จะอ้วก
เกาะแรกนะยังไม่ได้ลงเลย
ใกล้ถึงแล้ว
มึนหัว อันนี้กูบอกได้ไหม มึนหัว
เหมือนเพนกวินเลย
อันนี้นะคะคือเกาะไหนวะอันนี้คือเกาะยักษ์ใหญ่แล้วก็ฝั่งนี้จะเกาะรังจะมีเกาะรังอยู่ฝั่งนี้แล้วตอนเนี้ยก้านบอกว่าหน้าเมย์ก็คือเหลืองไปเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่เมย์ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าแบบนอนทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นอะไร
ไหวเปล่า
ไปสิ อันนี้คือเกาะยักษ์เล็กนะคะ เมื่อกี้ไปดำตรงเกาะตรงนู้นมาเป็นเกาะยักษ์ใหญ่ อันนี้ข้าวในวันนี้นะคะ
อร่อยไหม ไปไปค่อย
เนี่ยตรงนั้นคือน้ำใสมากใสแบบมากๆ แล้วก็มีปลาแบบน้ำตื้นๆอ่ะ น่ารักมากใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
กลับจากดำน้ำมาแล้วนะคะอันนี้ก็ไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเพื่อจะไปกินบุฟเฟ่ต์อันนี้เมย์จองบุฟเฟ่ต์ของโรงแรมเอาไว้จะราคา 345 บาทกินได้ทุกอย่าง แต่ไม่มั่นใจว่ามีอะไรนะ เท่าที่อ่านมาเหมือนจะมีสลัดซุปอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มกินได้ตอน 6:45 เดี๋ยวตอนนี้ไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากๆช่วงตอนเย็น อันนี้นะคะคือโต๊ะบุฟเฟ่ที่เราจองเอาไว้ เมย์จองไว้ 6 ที่นะคะ ก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าจะนั่งตรงไหนเมย์ request ว่าขอวิวที่ดีที่สุด ตอนนี้ก็เลยจะมานั่งรอเวลานะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าไปดำน้ำเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอยู่บนเรือเมย์ถ่ายได้ไม่เยอะ เพราะว่ากล้องเราไม่กันน้ำแล้วก็กล้องที่กันน้ำอ่ะมันตุย
อือฮึ
มันพังแบบรวนมากทุกคน ทุกคนเคยดูหนังผีปะที่อยู่ดีๆแบบทีวีเปิดเอง แล้วก็ปิดเอง เปิดเอง ปิดเอง หรือไม่ก็แบบกล้องที่เปิดเองดับเองอะไรก็ไม่รู้อันนั้นอ่ะ เออมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ยเมย์คิดว่าเมนบอร์ดน่าจะพัง
ว้าว
ไม่ถึงขั้นนั้นมั้ง ไม่งั้นมันเปิดไม่ติดปะ
เธอเรียกว่าเมนบอร์ดเลยเหรอ
ขอข้ามมาเรื่องการตกแต่งของโรงแรมก่อน เพราะว่ามานั่งตรงนี้แล้วมันเห็นได้ชัดมากทุกคน อันนี้คือห้องที่หันออกเป็นวิวทะเล แต่ว่าวิวทะเลมันไม่ได้เห็นทะเลเยอะขนาดนั้นนะ มันจะเห็นเป็นแบบ
วิวทะเลนิดหน่อย แล้วก็มีวิวแบบของโรงแรมนิดนึง แต่ว่าวิวของห้องเมย์ห้องเมย์พักเป็นห้อง deluxe นะคะ วิวของเมย์จะเป็นวิวสระว่ายน้ำซึ่งเมย์คิดว่าเมย์ชอบวิวนั้นนะ วิวนั้นถือว่าโอเคเลย รีวิวต่อสำหรับทริปดำน้ำนะคะ คือเมย์ไปดำน้ำมาบ่อยมาก อย่างเช่นเกาะช้างเนี่ย เมย์ก็มาดำที่เป็นรอบที่2แล้ว เมย์เคยมากับเพื่อนเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เมย์ทำการบ้านมาแล้วว่าปลาม้าไม่เคยมาดำน้ำมินมดก็ไม่เคย เลยเลือกเป็นเรือใหญ่ เรือใหญ่ก็คือเป็นเรือไม้2ชั้นอะมันจะทำให้เวลาที่ล่องเรือมันจะมีความโคลงเคลงน้อยกว่า แล้วทีนี้เมย์คิดว่าเมย์คงเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วกินข้าวเช้าไม่มากไม่กินของเลี่ยนแล้วก็กินยาเมาเรือแล้วสุดท้ายก็คือฉันเองจ้าบุคคลที่พ่ายแพ้แต่เธอเมาไหม
เมา
คือเหมือนก็แบบเมากันแบบ
เบาๆนะเขาเบา
แทบทุกคนอะเมาแล้วก็หายเมาแล้วก็หายอยู่แบบเนี้ย
ๆช่วงลงน้ำไปมันจะดีขึ้นไงพอได้ลงน้ำ
ใช่ๆได้ดำน้ำทั้งหมด4ที่จะมีเป็นหาดอันนึงเมย์ชอบหาดศาลเจ้า ใช่ปะชื่อหาดศาลเจ้าปะเกาะมาปิงหาดศาลเจ้าอันนั้นคือดีมากทุกคนคือน้ำใสแบบใสมากแนะนำเลยอย่างของเมย์ไปจองที่โปรไทยเที่ยวไทยมาราคา570
ใช่
บาทความจริงมัน700แต่อันนี้ลดเหลือ570 บาทสำหรับเพจที่จองดำน้ำเดี๋ยวเมย์ใส่ที่ description box ให้คือพี่คนที่เป็นคนขับเรือเขาบอกว่าทริปดำน้ำของเกาะช้างอ่ะคือปิดมาประมาณเกือบๆ2 ปีแล้วนะทุกคนอันนี้คือเพิ่งเปิดมาประมาณเดือนกว่าๆเองเมย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่อยากไปดำน้ำก็มาเกาะช้างก็ได้คือมันสามารถขับรถมาจากกรุงเทพได้หรือไม่ก็นั่งเครื่องมาลงตราดได้เหมือนกันแต่ว่ามันแค่แป๊บเดียวอะเนาะขับรถมาน่าจะสะดวกกว่าอันนี้คือไฮไลท์ที่ต้องมาถ่ายนะคะทุกคนก็ต้องมาถ่ายกับตรงบันไดตรงนี้แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบตึกที่เขาตกแต่งมาเป็นสไตล์แบบ
อือฮึ
modern จีนๆนิดนึงอันนี้อีกมุมหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะจะเป็นมุมริมสระก็ทำเป็นแบบเดินๆนิดนึงประมาณนี้ใส่ชุดแบบเดรสหรือว่าชิลๆแบบเมย์ก็ได้
จับเต้นอย่างนี้เลยเธอแบบเดินกลับดูเฉยๆก็ได้ถ้าเธอมาเต้น
นี่นะคะก็จะมีเป็นสลัดแล้วก็จะมีเป็นซุปให้นะคะอันนี้จะเป็นครีมซุปแล้วก็จะสามารถสั่งได้ว่าจะเป็นไก่ทอด หมูทอดหมูอบหรือว่าอะไรก็ตามมีหลักฐานคืออยู่ในคลิปเลยนะว่ามินทำหกอีกแล้วแล้วก็จะมีข้าวให้เลือกนะคะนี่จะเป็นข้าวมันหรือว่าจะข้าวสวยข้าวหมกอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยแล้วก็สลัดกินเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้อร่อยมากทุกคนเป็นมันฝรั่งแล้วก็ผัดกับซอสปาปริก้า อร่อยมากเลย สุดๆ ตอนนี้ก็ 10:50 นะคะ อีกสักพักก็ต้องเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปทีนึง ระยะเวลาจากกรุงเทพมาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่า 5 ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วที่นี้อ่ะคือวันก่อนที่เมย์มา มันคือวันหยุดยาววันรัฐธรรมนูญมั้ง แล้วไม่เห็นใน TikTok ทุกคนคือแบบเขาเข้าแถวเพื่อข้ามฟากอ่ะใช้เวลาประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงเลย แล้วแบบเห็นคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าเคยอยู่เฉยๆประมาณ 5 ชั่วโมง น่ากลัวมาก เมย์เลยรู้สึกว่าแนะนำมาวันแบบธรรมดาดีกว่า แต่ว่าวันธรรมดาที่พักคนก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไม่ได้แออัดขนาดนั้น แล้วก็ที่นี่โอเคเลย ถ้าเกิดให้แนะนำนะ คือทริปนี้เมย์พาที่บ้านมาพักผ่อน ก็คือมาแค่แบบดำน้ำแบบพอจุบจิบเป็นประสบการณ์ แล้วก็มานอนพักไม่ได้มีไปคาเฟ่หรือว่าที่อะไรมากมาย ก็เลยอาจจะไม่ใช่คลิปที่ยาวขนาดนั้นนะคะ แบบเผื่อใครที่อยากที่จะมาพักผ่อนตามเกาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เป็นเกาะที่น้ำค่อนข้างใสแบบยังมีธรรมชาติที่ยังโอเคอยู่ประมาณนี้แหละ เผื่อใครที่อยากตามนะคะ พักที่ AWA KohChang แล้วก็เมย์ไม่มั่นใจว่าทุกคนในกล้องเห็นหรือเปล่า คือจมูกเมย์แดงมากทุกคน แล้วก็ตรงเนี้ยจะแดงมาก ไม่ได้เป็นเพราะปัดแก้มนะ แต่เป็นเพราะว่าเมื่อวานไปแล้วแบบเหมือนกันแดดเอาไม่อยู่มั้ง
ใช่
ห
มันแรงเกิน
น้ากันก็แดงมากตรงนี้ตรงจมูก คือเป็นกันทุกคนเลยหมดก็เป็น
ดำแล้วเนี่ย
อาจจะมองไม่เห็นอะแต่อยากให้ดูว่าแบบแดงเป็นรอยเนี่ยรอยแว่นอะ
ใช่มันเป็นอย่างนี้แล้วตื่นมาตกใจ ทำไมมันแดงอย่างนี้วะ
เจ๊ก็ตกใจเมื่อวานตอนที่มาล้างหน้าแบบทำไมมันแดงอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
แขนอะไม่รู้เห็นเปล่า
เห็นปะแขนอะมองไม่ค่อยเห็นเว้ย
ต้องขาพี่กัน
ค่ะ เธอเหมือนใส่อะไรสักอย่าง
คิวโซน
อยู่ตลอดเวลา นี่อันนี้ขนาดฉีดแล้วนะแต่ว่าเธอฉีดแค่รอบเดียว
ใช่ฉีดแล้ว
แต่ของเขาไม่เป็นไรเลยเธอมันแบบมันจะคลายไหมเนี่ย เธอต้องทาโลชั่นหนักๆเลยมันงั้นมันจะอยู่อย่างนี้เธอ
แน่นอน
ตลกมาก มีคนเกม
แรงนะเนี่ย
ไปทำอะไรมาเฮ้ย
แรงนะเนี่ย
โอ๊ยทำไมถึงทำอย่างนั้น
ไม่แต่มันแค่ถลอกเอง
ไหนเล่าเหตุการณ์
ก็คือหนูอะแบบไปเดินตรงนั้นใช่ป่ะแล้วแบบหนูไม่รู้ว่ามันลื่นแล้วหนูก็พลืบไปเลยแล้วกระโปรงหนูก็เปียก
ตรงนั้น
ขนมปังเสียยัง ยังไม่เสีย
มาอย่าเลยมันนานแล้วมาให้ปลาปลามัน